Dinosaur dinosaur
โอเค พี่กรณ์ครับ
dinosaur
วันนี้พี่กรณ์เรียนเรื่องอะไรนะครับอะไรทำให้สิ่งของแกว่งใช่ไหมครับเรียนเรื่องแรกคือการเคลื่อนที่ของวัตถุใช่ไหมครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับใจเย็นๆครับ
เตะครับเตะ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 ครับเตะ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 
ใจเย็นๆครับ พี่กรณ์ใจเย็นๆครับ อันนี้เขาบอกว่า พี่กรณ์ ครับเขาบอกว่าอะไรนะเราอยากจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่
ค่ะ
เราจะสามารถทำได้โดยวิธีใดบ้างครับ
ตี
เฮ้ยวิธีอะไร
ผัก
ผลักถ้าเกิดผลักจะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะเขาจะไปเบาๆ
จะไปจากตรงไหนคะเข้าหาตัวหรือออกนอกตัวครับ
ออกนอกตัว
แล้วมีวิธีไหนอีกครับที่จะสามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้อีก
เตะ
ยังไม่เตะครับต้องมี
ดึง ดึง
ดึงวัตถุจะเคลื่อนที่เข้าหาอะไรครับ
ถ้าขาตัวเอง
และมีอีกวิธีหนึ่งครับสมควรทำไหมครับ
ไม่สูง
ทำยังไงครับ
จะตูม
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ
ตูมตูม
เกิดอะไรขึ้นเมื่อ
ตุ้ม
เราเตะวัตถุเกิดอะไรขึ้นครับ วัตถุจะเคลื่อนที่แบบไหนครับมันเคลื่อนที่เหมือนกันแต่เคลื่อนที่แบบไหนครับ
แต่แบบนี้
แบบไหนครับเขาเรียกพูดออกมา
แบบคว่ำ
คว่ำไปเลยเพราะฉะนั้นวิธีสุดท้ายเป็นไงครับควรทำไหมครับ
น่าเกลียด
น่าเกลียดไม่ควรทำเอาบ๊ายบายทุกคน
บายบาย
เพราะฉะนั้นสรุปการจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ต้องใช้วิธีการใช้อะไร
ต้องใช้
ใช้แรงใช้แรง
ดึง ใช้ดึง
แรงผลักหรือว่าแรงดึงใช่ไหมครับ ไม่ควรเตะเพราะว่าจะเกิดผล
บา
รุนแรงเกินไปใช่ไหมครับไว้ สวัสดีบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ทางไหนล่ะครับ ทางนี้
บ๊ายบาย
ไหนล่ะจ๊ะ
บ๊ายบาย
โอเค